ถ้ากราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบ้าน น่าจะเป็นบ้านไม้หรือเปล่าเนี่ย ผมก็ดูไม่ออกนะ เดี๋ยวดูก่อน บ้านไม้นะครับ โอ้ไม่มีไฟฉายอ่ะ เฮ้ย ได้ยินเสียงหัวเราะป่ะ คือเสียงมันแบบ มันใกล้หูมากเลย คือผมใส่หูฟังอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ขนลุก ประตูมันปิดเองเหรอเนี่ย อะไรเนี่ย หน้าต่างเหรอ เฮ้ย อย่าปิดเองสิ อยู่เฉยๆ ประตูบ้า เฮ้ย หลอน เอ้า เมื่อกี้เหมือนมีโคมไฟไม่ใช่เหรอวะ ไปไหนแล้วอ่ะ โอเค ค่อยๆเดินไปแล้วกัน ทำไมโคมไฟดับอ่ะ ทำไม <laughs> มันหลอนอย่างเงี้ย โอเค ตรงนี้เป็นตู้ เป็นตู้ใส่อะไรวะ เฮ้ย อันนี้เป็น ไม่มีอะไร ตรงนี้เป็นตู้หนังสือ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ แม่เจ้า ผมจะไม่ไหวแล้วเนี่ย เฮ้ย อันนี้ผมขอไม่เปิดกล้องนะวันนี้ โอเค มีทางเลี้ยวซ้ายกับตรงไป ผมดูซ้ายมือมีอะไร โอ้โห ซ้ายมือนี่เป็นทางเดินไปใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ตรงไปเดี๋ยวผม เอ้ย มันหล่น มันหล่น ไม้กวาดหล่น ไม่มีอะไร ของหล่นเอง ลมพัด เสียงอะไรวะ โห มันมืดมากเลยอ่ะ เหมือนเดินอยู่ในความมืด โอเค แจกัน ซ้ายมือมีทางไปเปล่า ซ้ายมือเป็นอะไร เป็นประตูนะ มันปิดต่อหน้าผมเลย เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูวิทยุก่อน มันสำรวจได้หรือเปล่า โอเค สำรวจไม่ได้ เปิดไม่ได้นะครับประตู โอเค ถ้าประตูเปิดไม่ได้ก็ต้องกลับไปทางที่เรามาเมื่อกี้ มันจะมีอะไรนะ ทางที่เรามาเมื่อกี้จะมีทางเลี้ยวเข้าไปในช่องซ้ายเล็กๆใช่ไหม เอ้ย อยู่ไหนเนี่ย เสียงพระสวดอ่ะ อุ้ยผมพูดตรงผมเล่นไปด้วยผมขนลุกเลยเนี่ยตอนเนี้ย แม่เจ้าไปทางไหนต้องไปทางนี้ใช่ไหม โอเคไปทางนี้ก็แล้วกัน ผมจะเดินให้มันเร็วขึ้นแล้วกันนะ แบบว่า มันจะต้องไม่แบบ jump scare เหมือนยิ่งช้ายิ่งกลัวยิ่งช้ายิ่งตกใจ ผมจะเดินแบบปกติแล้วกัน ขนลุกเว้ย โอเคค่อยๆโผล่หน้ามา มันจะมืดไปไหนอ่ะ เฮ้ยฟ้าผ่าฟ้าร้อง เฮ้ย ไอ้บ้า เล่นซะตกอกตกใจ เฮ้ย ทำไมต้องมี sound อ่ะผมย่อก่อน ไม่ต้องมี sound effect อ่ะ โอ้ย ไม่มีทางไปเนาะ ไม่มีทางไป เสียงอะไรวะ เสียงประตู เอ้ย กูจะไม่ไหวแล้ว เฮ้ยค่อยๆโผล่หน้าไปดูนี่มีอะไรไหมโอเค เมื่อกี้เห็นแสงสว่างแวบๆน่าเป็นทางเดิน โอเคผมพอจะเดาทางเดินได้ละ ซ้ายมือโอเคเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ชะโงกหน้าไปดูก่อนไม่มีอะไรเนาะ ชะโงกหน้า คือมันมืดมากเลยอะ ฟ้าไม่แลบแล้วอะเมื่อกี้ฟ้าแลบยังมองเห็นทางอยู่ตอนนี้ไม่เห็นเลยเหมือนจะมีเก้าอี้อยู่ด้านหน้าตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ถ้าผมมองไม่ผิดนะ ระบบอัตโนมัติเหรอไฟอัตโนมัติเหรอวะ มีทางเลี้ยวขวากับทางตรงทางแยกอีกแล้ว โอ้ย โอเค ตรงก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเลี้ยวขวาขอไปดูก่อนประตูนี้เปิดไม่ได้โอเค ตรงไปก่อน ไอ้นางรำนางรำนางรำกูเห็นแล้วนางรำอยู่ข้างหน้า นางรำ นางรำอยู่ข้างหน้า นางรำอยู่ข้างหน้า อยู่ปะเนี่ย ยังอยู่ปะหูยังอยู่ เป็นหุ่นหรือเปล่า เป็นหุ่นเนาะอุ้ย ใครมัน กล้าเอามาตั้งอยู่กลางบ้านอย่างเงี้ย หูยน่ากลัว สำรวจได้ไหมอ่ะโอเคไม่มีอะไรให้สำรวจไปต่อ ไปต่อนะครับ ผมจะทำตัวเป็นปกตินะ แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าผมเป็นคนไม่กลัวผีนะบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว โอเคตรงนี้ต้องเลี้ยวขวามีประตูเปิดด้วยว่ะ เฮ้ย ได้ยินเสียงไหมอ่ะ ได้ยินเสียงฮัมเพลงไหมอ่ะ โอ้ย มึงอารมณ์ดีไปไหนอ่ะ มีตุ๊กตานะครับผมข้างหน้า โอเคเป็นหุ่น ได้ยินเสียงฮัมเพลงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ข้างหน้าแวบหนึ่งมีอะไรเห็นไหม ข้างหน้าเหมือนจะเห็นอะไรแวบๆโอ้โห วิบวับมากเลยเป็นหุ่น เอ้ยหุ่นล้ม หุ่นล้มหุ่นล้มไม่มีอะไรครับผมแค่หุ่นล้มครับผมตกใจอะไรกัน โอเค ประตูนี้ล็อกแสดงว่าต้องกลับไปทางเดิมนะ โอ้ยผมกลัวมากเลยอะตอนเดินกลับอะ ตรงไปแล้วก็ขวาเลี้ยวขวาเนาะมีทางเลี้ยวขวา โอเค เราจะต้องเข้าห้องนี้ มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไร ผมดูก่อนนะมีอะไรให้ผมสำรวจหรืออ้าวโหย หุ่นใช่ไหม ทำไมมึงมี ทั่วบ้านเลยอ่ะตุ๊กตาแม่เจ้า สวัสดีครับ หุ่นใช่ไหมเนี่ย หุ่นใช่ไหมลูก สวัสดีครับผม เฮ้ยหลอน เฮ้ยผมว่า พวกแบบชุดไทยแบบพวกอะไรอย่างนี้มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะเอาจริงๆโอ้ยในกระจก แต่ว่าโดยส่วนตัวของผมแล้วอ่ะผมชอบนะ ผมชอบผู้หญิงที่แบบ รำนาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาดูมีเสน่ห์นะแต่มาเจอแบบนี้ผมก็แบบเฮ้ยน่ากลัวหลอน หุ่นยังอยู่ปะวะ โอเคทางตัน ตรงนี้ทางตัน ต้องกลับไปใช่ไหมเนี่ย โอเคต้องกลับไปนะ ตรงเราจำได้ว่าต้องตรงนะ มันจะมีทางมีช่องหรือเปล่าอ่ะ โอเคตรงนี้เปิดไม่ได้ โอ้ โอ้ หุ่นใช่ไหม โอ้หุ่นใช่ไหม เราจะเดินผ่านไปแบบไม่มีอะไร ตรงนี้เป็นหน้าต่าง window ซ้ายมือเหมือนจะมีทางเลี้ยวเข้าไปเป็นซอยเล็กๆนะ จะต้องไปแบบเงียบๆนะครับผม เราจะต้องไปแบบเงียบๆโอ้นี่ไงทาง เลี้ยวซ้ายทางเล็กๆนี่ไง ไปกันเถอะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย มันมืด ไม่มีอะไรเนาะ โอเคเดินขึ้นข้างบนข้างล่างบันไดมีอะไรให้ผมสำรวจป่ะผมไม่ค่อยอยากไปสำรวจเลยแต่แบบกลัวมันจะมีของอ่ะไปดูหน่อยก็แล้วกัน โอเคไม่มี งั้นผมจะขึ้นข้างบน มีห้องทางขวา อ๋อเลี้ยวได้แค่ทางเดียวนะ เอาประตูล็อกเว้ย โอ้แม่เจ้า เฮ้ยไม่เอาอย่างนี้ เดินไปเดินมาผมกลัว โอ้ ออกไปตรงทางแยกต้องเลี้ยวซ้ายกลับไปทางเดิมใช่ไหมเนี่ย มันยังไงกันวะเนี่ย อุ้ย เลี้ยวซ้ายแล้วกันเนาะกลับไปทางเดิม โอเคใจร่มๆตรงนี้มีชฎานะครับผม ทางไหนอะทางนี้ป่ะ โอเคทางนี้แหละ โหมันมืดมากเลยผมมองไม่เห็นทาง โอเค เฮ้ย ทำไมไม่จ่ายค่าไฟวะเนี่ย โอเคไม่มีอะไร เราก็จะกลับไปที่ทางเดิมตอนที่เรา เริ่มมาใน part นี้เนาะมันเหมือนจะมีประตูอยู่ข้างหลังเราอะ แต่เดี๋ยวมันไปทางไหนอะ คือผมไม่ชอบเลยเวลาที่แบบเดินอยู่ในที่แคบๆแบบผมว่ามันน่ากลัวนะ ในที่กว้างๆยังแบบรู้สึกว่าเรา จะหนีได้มีเสียงพระสวด อยู่ทางขวามือนะครับผมเสียงมาจากทางขวามือ โอ้โห โอ้โหไปทางไหนกันล่ะทีนี้ อ๋อจำได้แล้วว่าต้องถอยหลังมาทางนี้เออ ใช่ใช่มาทางนี้ แล้วก็ไปทางไหนต่อ ประตูนี้เปิดไม่ได้อะ ไม่มีประตูไม่มีทางไปนะ โอ้ยอันนี้คือทางที่เราเริ่มมานะครับตอนแรก อ๋อมีประตูไป โอ้ อิบอาย มืดเหมือนอ้าย ฟ้าผ่าแต่ละที กลับได้ไหมเนี่ย โอ้ยกลับได้ด้วยโอเคแต่ว่าเราต้องไปดูก่อน มันไม่ได้ขังเราไว้นะครับผม เขาไม่ได้ขังเราไว้นะแสดงว่ามันต้อง มาทำอะไรในนี้ก่อนหรือเปล่าแล้วก็เดินกลับไป ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยอะ แล้วให้ผมมาทำไมวะ โอเคเดินกลับไป โหเหมือนแบบ เดินอยู่ในนี้ 2-3 รอบอะ อุ้ยหลอน แล้วทีนี้เราจะต้องเดินไปทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะเผื่อแบบตกสำรวจอะไรไปหรือเปล่าตรงนี้เป็นทางเลี้ยวจำได้แล้วก็มีโคมไฟอยู่ซ้ายมือ แต่ว่าไอ้โคมไฟเนี่ยมัน ไม่ทำงานดิ เนี่ยตอนแรกมันติดตอนนี้มันไม่ติด กูจ่ายค่าไฟให้ก็ได้ โอ้ย น่ากลัว ผมขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเสียงพระมาอีกแล้ว เมื่อไหร่จะสวดจนจบเนี่ย โอ้ยโอ้ยมืดมืด นี่ไงนี่ไง มันปิดไม่ได้อะคุณผู้ชม ไอ้ตอนแรกที่เรามาทางนี้มันก็เปิดไม่ได้นี่หว่า แล้วมันต้องไปทางไหนอะ น่าจะต้องขึ้นไปชั้น2ป่ะ คือในชั้น2ที่เราห้องไปมันสำรวจแล้วไงมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เนี่ยเดี๋ยวเข้าซอกนี้อีกทีหนึ่งลองเดินไปตามทางเรื่อยๆนะครับผม พูดถึงให้มันมีเสียงพระสวดมันก็ดีนะมันแบบไม่เงียบแบบนี้ โอ้ยเงียบแบบนี้ผมกลัวว่ะ มีเสียงวิทยุยังโอเคกว่าอีกเจอแบบนี้ โอ้ เดี๋ยวผมขอดูเป้าหมายก่อนดูไม่ได้อีก ไม่บอกเราอีกนะว่าเป้าหมายเราต้องทำอะไรอ่ะ โอเค มาถึงทางเลี้ยว ทางเดิมชัดๆ ไม่มีอะไรเลย เนี่ยซอกเนี้ย ที่เราขึ้นไปชั้น2เราลงมาเนี่ยเดี๋ยวลองไปตามทางข้างหน้าก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยค่อยๆไล่ตามเส้นทางไปจะได้ไม่ต้องวน นี่ขนาดแบบไม่ต้องวนนะ 2-3 รอบเนี่ย สารเลยอ้าหุ่นนี่ว่ะโอ้ยจะกรี๊ดละ เฮ้ยเกือบแต๋วแตกละ เราต้องเข้าไปในห้องที่มันมีหุ่นอีกตัวอยู่ ทางเนี้ยผมจำได้ ประตูเปิดไม่ได้นะครับ โอเคห้องนี้ใช่ไหมทางเข้าห้องนี้เป็นมุมจำได้ว่าห้องนี้เป็นมุมแล้วก็มีหุ่น2ตัวอีกตัวหนึ่งไม่มีหัวอยู่ด้านใน ใช่ไหมน่ะจริงๆด้วย ผมไม่ได้ตกหล่นอะไรไปใช่ไหมประตูนี้น่าจะเปิดไม่ได้ป่ะ ทีนี้มันก็น่าจะอยู่ในห้องขวามือนี่แหละแล้วก็ ชั้น2เหลือ2จุดแล้วที่เรายังตกสำรวจ น่าจะต้องเข้ามาดูอะไรอีกทีหนึ่งในเนี้ย ไม่มีอะไรเนาะ อ้าวห้องนี้เปิดได้ตอนแรกเปิดไม่ได้ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวผมขอไปสำรวจอะไรก่อนนะเผื่อแบบมีอะไรตกหล่น คือมันเปิดไม่ได้ไม่ใช่หรอตอนแรกอะ โอเค มืดอีกแล้ว เอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย อุ้ยสงสัยเราจะคงเดินเตะอะไรสักอย่างเนาะมันมืดยังมองไม่เห็นทาง เสียงอะไรวะ อ๋อเสียงประตูเหรอ เสียงประตูที่มันกระทบกันอะ เนี่ยเอาอีกแก อันนี้มันทางเดิมหรือเปล่าวะ ใช่ทางเดิมตอนแรกป่าวะเนี่ย ไม่น่าใช่หรอกมั้ง เนี่ย ของมันตกมาเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนเป็นฉากใหม่อ่ะ ทางเดิม ทางเดิม ชัดเลยทางเดิม ใช่ปะวะ นี่ผมเดินวนเหรอเนี่ย สรุปคือต้องขึ้นชั้น2ใช่ไหมโอเคเราจะไปขึ้นชั้น ทำไมไม้มันขวางวะ โอเคลอดไม้ไปนะครับ ต้องลอดไม้ เฮ้ย สยองจัง ทางใหม่นะเพราะว่ามันเป็นไม้ให้ลอดอ่ะ เพราะว่าของเก่าที่ผ่านมามันยังไม่มีไม้เลย ต้องเป็นทางใหม่แน่ๆ โอเคไปทางไหนต่อโอ้ฟ้าแลบ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ ฟ้าแลบ อะไรอ่ะ อะไรกัน ใครมาเปิดดนตรีไทยอะไรกันแถวนี้เนี่ย มาหมดเลยชิงฉาบ โอ้ยขยันหล่นจริงๆเลยนะไอ้ของ โอ้ย ทางใหม่ ทางเก่าแต่ฉากใหม่ โอ้ยโอ้ย คุณผู้ชม ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมข้างหน้า อะไรอะเหมือนมันกำลังขยับขยับอะ โอ้ยชฎา มีชฎาเปื้อนเลือด โอ้โหผมต้องไปเหรอเนี่ย เนี่ยมันเหมือนมีอะไรขยับอยู่ข้างหน้า ผมไม่ได้ตาฝาดไปคนเดียวใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ยทางไหนวะ นั่นไง นั่นไง โอ้ แม่สาวน้อย นั่นไงมัน ต้องไปทางไหนวะ ไปซ้ายก่อนแล้วกันเนาะ น่ากลัว ผมเข้าใจเลยว่าทำไมแบบบรรยากาศในห้องเอ้ยหุ่นใช่ไหม ผมเข้าใจเลยว่าบรรยากาศในห้องดนตรีไทยทำไมมันน่ากลัว หุ่นใช่ไหม โอเคอันนี้หุ่น ผมจะไม่สนใจมันแล้ว บ้า มีอะไรน่าขำ อ้าวไม่ใช่หุ่นผี หุยลูกครึ่งนี่หว่าครึ่งหุ่นครึ่งผี หัวใจจะวาย โหยดนตรีหนักเลยทีนี้ซาวมา โอ้ โอ้ ต้องกลับไปชั้นสองหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยซาวมาน่ากลัวมาก ผมจะต้องกลับไปชั้นสองข้างหลังหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยตายแล้ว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  อุ้ยต้องกลับไปชั้นสอง เพราะว่าตรงนี้ทางตัน แม่เจ้า ตรงนี้ประตูเปิดได้ไหม เปิดได้อ๋อไปต่อได้ แต่ว่าชั้นสองเมื่อกี้เราไม่ได้เข้าไปเลยนะ cutscene เดี๋ยวผมต้องทำอะไรอ่ะ ตรงนี้เป็น cutscene อ่ะ เฮ้ยวิ่งได้เหรอ เฮ้ยมันเหมือนมันวิ่งเร็วขึ้นอ่ะเหมือนมันเดินเร็วขึ้นอ่ะ โอ้ย โหอยากจะรู้แบบ ผังบ้านเลยเป็นยังไงเนี่ยมีพิมพ์เขียววะเนี่ยทำไมเดินวนไปวนมาอยู่ที่เดิมตลอดเลยวะ คือลักษณะมันคล้ายกันมากเลยอะทางผ่านแต่ละทางที่ผ่านมา โอ้ ตรงนี้จะเป็นเสากลางบ้านนะน่าจะเป็นฉากใหม่ โอ้ยผมกลัว เต็มหน้ากูเลยเหี้ย เล่นต่อ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอะครับ มันให้เราทำอะไรอะ โอเคมันให้เราวิ่งหรืออะไรอ่ะ นี่ไงฉากเดิม โอเคมันน่าจะให้เราเดินให้เร็วที่สุดหรือเปล่าไปทางไหนอะไรงี้หรอโอ้ยเหมือนบีบเลยมันเหมือนมันบีบเราเลยแม่เจ้าประตูปิดโอ้ไปทางไหน อะไรวะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
อย่ามายุ่งปล่อยกู
ออกไปห่างๆเลยนะ ถ้าเข้ามาอีกก้าวเดียวฉันแทงแน่
กูแทงไส้แตกเลยอย่าเข้ามา อุ้ยมันเหมือนจะไม่กลัวมีดเลยอะ ออกไป มันพุ่งเข้ามาเป็นเดอะแฟตเลย เอามีดหล่น drop มีด auto save ติดตามต่อใน อะไรอะ องค์2ภาค2เหรอ episode 2ป่ะ เฮ้ย โอเคครับเราเจอนางรำในตอนจบ ต้องไปรอเล่น episode 2นะครับผม ผมใจสั่นมากเลยอะฉากที่เจอนางรำพุ่งเข้ามา เป็นยังไงบ้างครับ ไอ Home Sweet Home นี่แบบสยองไหมหลอนไหม สำหรับผมนี่แบบใส่หูฟังเล่นแล้วก็อยู่บ้านคนเดียวนะเล่นคนเดียวโอ้โหหลอนจัด ในฉากนี้ผมว่าน่ากลัวที่สุดแล้วเนี่ยในฉากในบ้าน นางรำเนี่ยเพราะว่า ผมคิดว่าไออะไรที่เป็นเกี่ยวกับดนตรีไทยอะไรไทยๆเนี่ยมันน่ากลัวกว่าอย่างอื่นมากเลยนะเรื่องจริงนะ ครับผมก็เดี๋ยวยังไงก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมารอดู episode 2เดี๋ยวถ้ามาเมื่อไหร่ผมจะอัปเดตให้ที่หน้าเฟซในก็ทาง channel อะไรพวกนี้นะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนี่ยโอ้ยผมหลอนมากเลย ไปแล้วครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ